ครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็ง ผมว่าฮั่งเส็งจะออกจากกวนประสาทนิดหน่อยนะฮั่งเส็งเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวผมดูตารางแป๊บนะครับเมื่อวานปิดสี่หกอ๋อ พอเมื่อวานอังคารจับหลักสิบบนสิบล่างไอ้สิบไอ้หน่วยไอ้สิบบนหน่วยละสิบบนกับหน่วยบน ดันมาออกหน่วยล่าง สองตัวพอเมื่อวานนี้จับหน่วยล่างดันมาออกสิบบนสองตัว มันมันยังหนีมันมันยังไม่ยอมหยุดครับฮั่งเส็งไหลเช้าเก้านะครับฮั่งเส็งหลังไอ้ฮั่งเส็งไหลเก้าชะ ไหลเช้าเก้านะครับแล้ววันนี้ดันชนเก้าเลยฮั่งเส็งเปิดเช้า สามห้าสี่ เก้าสองครับสามห้าสี่เก้าสอง ซึ่งถ้าใครเห็นอาจเรียงโอกาสที่เบิ้ลอาจจะเป็นไปได้ครับฮั่งเส็งเช้านี้ ฮั่งเส็งเด่นครับ แปดเก้าครับ ฟันเก้าครับขารูดขาวิ่งจัดเก้านะครับ ถ้ามาเก้ามันจะเป็นเจ็ดท้ายเก้าท้ายเจ็ดโดยประมาณนี้ครับท้ายเก้าท้ายเจ็ดโดยประมาณนี้ ไอ้ฟันเก้าเราเขียนแปดขอประทานโทษครับเบอร์ครับ <laughs> เจาะครับ หนึ่งเก้า อ่าเดี๋ยวผมเอาเอาเลขพี่น้องก่อนศูนย์เก้า หนึ่งเก้าครับ แล้วก็ แปดเก้าครับ ชุดแปดครับ หนึ่งแปด เจ็ดแปดนะครับหนึ่งแปดเจ็ดแปด แล้วก็เก้าเจ็ดครับ อ่าเก้าเจ็ด หลักร้อยผมว่าแปดน่าจะผมว่าแปด แปดอาจจะมาคู่กับคู่กันแปดอาจจะ แปดอาจจะอยู่หลักสิบขอประทานโทษ <laughs> ลิ้นพันกันลิ้นพันกันแปดอาจจะอยู่หลักสิบนะครับ หลักร้อย แปดก็น่าจะอยู่บนก็เลยใส่แปดนะครับ ที่มองไว้ก็มีอยู่สองคู่ที่มองไว้นะครับถ้าแปดก็เป็นเก้าแปดห้าเจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด อ๋อไม่ใช่แป๊บนึงครับขอประทานโทษ แปดเจ็ดห้าเก้า เน้นไว้ที่ตัวเจาะครับไอชุดชุดจับคู่จะตามหรือไม่ตามก็แล้วแต่นะครับเน้นไปที่ตัวเจาะก่อนนะครับ ห้าเก้าแปดเจ็ดอ่าครับประมาณนี้ ก็โดยประมาณนี้ถ้าจับคู่ก็จะอยู่คู่นี้เพราะว่าผมคิดว่าแปดจะอยู่หลักสิบอาจจะบนหรือล่างก็แล้วแต่ครับแต่ผมคิดว่าแปดอยู่หลักสิบและท้ายเก้าจะคู่กับท้ายเจ็ดผมก็เลยจับแปดเก้าแปดเจ็ดโดยประมาณนี้ครับโอเคครับฮั่งเส็งเช้าขอให้เดินนะครับขอให้รวยๆทุกท่านครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ